สวัสดีครับ การฟื้นฟูบ้านหลังจากที่ต้องเจอน้ำท่วมครั้งใหญ่นี่เป็นงานที่หนักมากจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังกันสุดๆด้วย วันนี้เราจะมาไล่เรียงขั้นตอนที่จำเป็นกัน เพื่อให้เราจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ถูกวิธีที่สุดครับ ก่อนจะไปเริ่มกันที่เนื้อหานะครับ ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆ ครอบครัวที่กำลังเจอกับสถานการณ์นี้อยู่เลย เข้าใจเลยครับว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยแล้วก็ยากลำบากมากๆ แต่เราจะผ่านมันไปได้ด้วยกันนะครับ เอาละครับ เพื่อให้การฟื้นฟูบ้านเป็นไปอย่างมีระบบไม่สับสนวุ่นวาย เรามาดูแผน 5 ขั้นตอนสำคัญกันเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องความปลอดภัย ต่อด้วยการบันทึกหลักฐาน แล้วก็ไปลุยทำความสะอาดครั้งใหญ่กัน ดูแลเรื่องสุขภาพ และสุดท้ายคือการจัดการกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายครับ และแน่นอนครับ สิ่งที่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งสำคัญที่สุดเลย ก่อนที่จะคิดทำอะไรอย่างอื่น ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอครับ เรื่องแรกเลยที่ต้องระวังกันให้ดีคือระบบไฟฟ้าครับ เรื่องนี้ต้องย้ำกันชัดๆเลยนะครับว่า ห้ามห้ามเด็ดขาดเลยคือการไปสับคัทเอาท์ขึ้นเองทันที เพราะถ้าในระบบยังมีความชื้นอยู่เนี่ยอาจจะโดนไฟดูดหรือเกิดไฟลัดวงจรจนไฟไหม้บ้านได้เลย ทางที่ดีที่สุดคือให้ช่างไฟผู้เชี่ยวชาญมาเช็คให้ชัวร์ก่อนครับ ต่อมาก็คือเรื่องโครงสร้างของตัวบ้านนี่แหละครับ กระแสน้ำแรงๆ อาจจะสร้างความเสียหายได้ ลองเดินสำรวจรอบๆ บ้านแล้วก็ข้างในบ้านแบบช้าๆ นะครับ มองหารอยร้าวใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สังเกตดูว่าพื้นดินรอบๆ บ้านมีการทรุดตัวลงไปไหม หรือว่าเสาบ้านดูเอียงๆ ไปหรือเปล่า โดยเฉพาะบ้านไม้หรือบ้านเก่าๆ ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในบ้านอาจจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญซ่อนตัวอยู่ก็ได้ พวกสัตว์มีพิษต่างๆ ไม่ว่างู ตะขาบ แมงป่อง อาจจะหนีน้ำเข้ามาหลบอยู่ตามตู้ ตามลิ้นชัก หรือในกองเสื้อผ้าได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้มือหยิบจับอะไร ลองหาไม้ยาวๆ มาเขี่ยๆดูก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ เอาละครับ พอเช็คจนแน่ใจแล้วว่าบ้านปลอดภัยพอที่จะเข้าไปได้ สเต็ปถัดไปก็สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการบันทึกหลักฐานความเสียหายครับ ขั้นตอนนี้จำเป็นมากนะครับสำหรับการขอรับความช่วยเหลือหรือว่าเคลมประกันในอนาคต ตรงนี้ลำดับขั้นตอนสำคัญมากๆนะครับ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยครับ แล้วถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ถ่ายมันทุกซอกทุกมุมของบ้าน ทั้งข้างนอกข้างใน เฟอร์นิเจอร์ที่พัง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องถ่ายให้เห็นรอยคราบน้ำบนกำแพงด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวบอกว่าน้ำท่วมสูงแค่ไหน และขอย้ำอีกทีนะครับว่า ต้องทำทั้งหมดนี้ก่อนที่จะเริ่มเก็บกวาด หรือเคลื่อนย้ายของใด ๆ ทั้งสิ้นครับ นอกจากความเสียหายของตัวบ้านกับข้าวของแล้ว ก็อย่าลืมเช็คพวกเอกสารสำคัญต่างๆ ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดิน บัตรประชาชน สมุดบัญชีธนาคาร ถ้าเจอว่ามันเปียกน้ำหรือเสียหายไปแล้ว ให้รีบติดต่อหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อขอทำใหม่ทันทีเลยครับ พอเราบันทึกหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อย ก็ถึงเวลาของงานที่เรียกได้ว่าหนักที่สุดแล้วละครับ นั่นก็คือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ ซึ่งบอกเลยว่ามันคือการแข่งกับเวลาของจริงเลย และนี่คือกฎเหล็กข้อเดียวที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ คือต้องรีบจัดการก่อนที่โคลนมันจะแห้ง เพราะถ้าปล่อยให้มันแห้งคาบ้านเมื่อไหร่เนี่ย มันจะแข็งโป๊กเหมือนซีเมนต์เลยครับทีนี้ การขัดล้างมันจะยากขึ้นเป็น 10 10 เท่าเลย กระบวนการทำความสะอาดหลักๆ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือฉีดล้างโคลนออกจากตัวบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็มาจัดการกับพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือการกำจัดเชื้อรา ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรามากๆครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนควรเก็บ ชิ้นไหนควรทิ้ง มาดูกันครับ พวกที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้หรือของใช้พลาสติกต่างๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ยังพอจะล้างทำความสะอาด แล้วเอาไปผึ่งลมให้แห้งสนิทได้ แต่สำหรับพวกที่นอน ฟูก หรือโซฟาที่บุด้วยผ้า ถ้ามันจมน้ำไปแล้ว บอกเลยว่าส่วนใหญ่จำเป็นต้องทิ้งสถานเดียวครับ เพราะมันคือแหล่งสะสมเชื้อโรคและเชื้อราชั้นดีที่กำจัดออกได้ยากมากๆ ส่วนเรื่องเชื้อรา อันนี้ตัวร้ายเลยนะครับ เป็นอันตรายกับระบบทางเดินหายใจของเรามาก วิธีจัดการก็คือให้ใช้แปรงขัดพื้น ขัดผนังด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ อย่างเช่นน้ำยาซักผ้าขาวผสมน้ำก็ได้ครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด จากนั้นจุดที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องเปิดประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านเพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็ไล่ความชื้นออกไปให้ได้มากที่สุดครับ บ้านสะอาดแล้วแต่เรื่องสุขภาพของคนในบ้านก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากน้ำลดเนี่ยมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ตามมาได้เสมอ ข้อควรระวังหลักๆ เลยคือโรคฉี่หนูครับ ถ้าใครมีแผลตามร่างกาย ต้องหาพลาสเตอร์กันน้ำมาปิดให้มิดชิด แล้วก็ควรจะสวมรองเท้าบูททุกครั้งที่ต้องเดินลุยน้ำหรือลุยโคลนนะครับ ส่วนน้ำประปา ถ้าเปิดมาแล้วเห็นว่าสีหรือกลิ่นมันแปลกไป ก็ห้ามใช้เด็ดขาดเลย และอีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันบ่อยคือส้วมกดไม่ลง อันนี้ให้รอไปก่อนนะครับ รอจนกว่าระดับน้ำใต้ดินจะลดลง อย่าไปฝืนกด เพราะเดี๋ยวสิ่งปฏิกูลมันอาจจะย้อนกลับขึ้นมาได้ มาถึงส่วนสุดท้ายที่น่าจะสร้างความเสียหายมูลค่าสูงที่สุดสำหรับหลาย ๆ บ้าน นั่นก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ากับรถยนต์ที่จมน้ำนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าควรจะจัดการกับมันยังไง นี่เป็นคำถามสำคัญเลยที่หลายคนน่าจะอยากรู้ ถ้ารถยนต์เราจมน้ำเพราะเข้าไปในรถได้แล้ว เราควรจะลองบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องดูเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้เด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะการสตาร์ทเครื่องยนต์ในตอนนั้น จะทำให้น้ำที่มันยังค้างอยู่ในระบบต่างๆ เนี่ยถูกดูดเข้าไปในห้องเครื่องโดยตรงเลย ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายแบบถาวรและรุนแรงกับเครื่องยนต์ได้ในทันทีครับ แล้วต้องทำยังไงล่ะสำหรับรถยนต์นะครับ สิ่งแรกที่ควรทำเลยคือถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน จากนั้นก็เรียกรถลากให้มายกไปที่อู่ซ่อมให้เร็วที่สุดครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ในบ้านไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เครื่องซักผ้า พวกนี้ต้องปล่อยให้มันแห้งสนิทจริง ๆ แล้วก็ควรจะให้ช่างมาตรวจสอบวงจรไฟฟ้าของมันก่อนที่จะลองเสียบปลั๊กใช้งานอีกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากกันครับ จะช่วยให้ตอนเก็บกวาดเนี่ยจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นั่นก็คือการเตรียมถุงขยะสีดำใบใหญ่ๆ ที่มันเหนียวๆหน่อยไว้หลาย ๆ ใบเลยครับ เพื่อเอาไว้แยกประเภทขยะ ทั้งขยะเปียก ขยะอันตรายหรือของชิ้นใหญ่ๆ มันจะทำให้เจ้าหน้าที่มาเก็บขนไปทิ้งได้สะดวกขึ้นครับ และเมื่อบ้านกลับมาสะอาดและปลอดภัยแล้วคำถามต่อมาในใจของทุกคนก็คือ แล้วจะเอายังไงต่อ นี่คือจุดเริ่มต้นของการซ่อมแซม และสร้างความแข็งแกร่งให้กับบ้าน เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตต่อไปครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ